สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผม มาตรฐานแล้วครับนี่หกหุนนะครับผม พร้อมทำการแสดงพี่น้องนะครับสองโลนะครับผมขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเดินทางนะครับผมงานด่วนครับพี่เทพกำลังอัดนะครับผม เขาบอกนะครับผม เดี๋ยวเขาจะไปทดสอบน้ำนะครับวันนี้เดี๋ยวทดสอบหูนะครับแล้วก็จะ เอาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นไปจุดนะครับผมเพิ่นไปจุดงานยังบุนะครับผมงานด่วนหัวระเบิดนะครับตัวนี้ นี่ครับพร้อมแล้วครับผมเป็นบังไฟแล้ววานี่แม่นบ่พี่เทพ
บ่ทันเป็นนะ
ฮะ
บ่ทันเป็น
เป็นยังไง
ยังเป็นบังอยู่นะ
ไหว เอาครับผม เดี๋ยวเราไปจุดครับพี่น้องไปชมครับว่าจะเป็นยังไงครับผมมาตรฐานครับผมไปลานประลองครับ ไปครับพี่น้องฮอดลานประลองแล้วครับผม หกหนยี่สิบเซนหัวระเบิดไทเทเนียมครับผม ชุดออกพรรษาปีหกหกครับ สูง สูง บุย เอาครับผมปล่อยเบิ่งทิศทางพี่น้องนะครับ ควนคุบจีบเลย เอาละครับพี่น้องหลังจุดมาแล้วก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ ที่รี่เลยนะครับผม ลดหู้ลงอีกนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วหู้หามิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิปหู้ สี่จุดห้า นะครับถือว่า ใจยาวนะครับบินดีนะครับผมบ่มีแผ่วนะครับเดินเสมอเลยนะครับบั้งไฟถือว่ามาตรฐานนะครับผมตัวนี้ก็เป็นออเดอร์ที่เพิ่นสั่งมานะครับเหลือประกอบนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นงานแล้วนะครับกะ เคลียร์กับครูบาอาจารย์ เอฟ ซี เพิ่นที่สั่งนะครับผมเดี๋ยวจะเคลียร์ออกไปเป็นคิวนะครับผมตอนนี้สองคิวแรกออกไปแล้วนะครับผม เหลืออยู่ประมาณแปดเก้าคิวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะทำการให้นะครับผมให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ส่วนใกล้ๆมือออกพรรษานะครับปีนี้ก็เรียนเชิญนะครับผมบั้งไฟตะไลนะครับมีสองรุ่นนะครับผม มีหกหุนมีทอนิ้วแล้วก็ไม้ไผ่นะครับตั้งหากนะครับผมของครูบาอาจารย์นะครับ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ไม้ไผ่เข้ามาสี่บังนะครับผมก็กราบขอบคุณครูบาอาจารย์ เอฟ ซี นะครับที่สั่งเข้ามานะครับผม เอาครับผมมื้อนี้งานด่วนงานเร่งนะครับผม พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับผม มาตรฐาน